อาชีพที่ทำให้รวยเร็วแล้วก็ใช้เงินเริ่มต้นน้อยที่สุดเนี่ยคืออาชีพรับเหมาก่อสร้าง สุดยอดของการฮั้วรุ่นหลังๆไม่ต้องกิน
โอ้ยมีอีก คือ
มีผู้ทรงอิทธิพลมาเลยมารับเป็นบริษัทรับจัดฮั้ว ถ้าคนนี้เป็นคนจัดฮั้วนะ
อ่า
จะเอาเงินหรือจะเอากระสุน
คนสองวัยที่จะมาเล่าประสบการณ์ต้านโกงกันแบบเก๋าๆในเก๋าเล่าโกง
สวัสดีครับท่านผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเก๋าเล่าโกงผมต่อพัฒน์
ผมต่อตระกูลครับ
ครับวันนี้เราสองพ่อลูกก็จะมาคุยกันเหมือนเดิมนะครับแต่วันนี้ตอนพิเศษมากเลยเพราะอยากจะเผื่อแผ่ไปถึงท่านผู้ฟังทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมอยากขอให้พ่อมาสอนหน่อยว่าอยากรวยทำยังไงดีครับ
ง่ายมากเลยอาชีพที่ทำให้รวยเร็วแล้วก็ใช้เงินเริ่มต้นน้อยที่สุดเนี่ยคืออาชีพรับเหมาก่อสร้างทั่วโลกเหมือนกันหมดมหาเศรษฐีเนี่ยเริ่มต้นจากการเป็นผู้รับเหมาขนาดเล็กอะไรต่างๆเนี่ยแล้วไต่เต้ามาแล้วก็หัวหน้าพรรคการเมืองเนี่ยที่เป็นผู้รับเหมามาก่อนเนี่ยก็เยอะเป็นหัวเป็นพรรคใหญ่ๆด้วยนะ
เออเออใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่เหมือนตอนที่เราที่เราคุยกันไปก็ก็มีเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เหมือนกันในนักการเมืองระดับสูงนี่เป็นผู้รับเหมาทั้งนั้นเลย
<laughs> ฮะ ครับ
แต่ที่จริงเขาเป็นนักการเมืองก็เป็นเหมือนเคยทำรายงานวิจัยแล้วก็เคยอ่านงานของอาจารย์ผาสุกพงษ์ไพจิตรอาจารย์บอกว่าที่จริงผู้รับเหมาเนี่ยเป็นแบบเป้าหมายอาชีพที่เจ๋งมากสำหรับนักการเมืองท้องถิ่นมาก่อนใช่ไหมฮะอ๋อคือไม่ใช่เป็นผู้รับเหมาก่อนแล้วมาเป็นนักการเมืองท้องถิ่นจากนักการเมืองท้องถิ่นก็มาเป็นนักการเมืองระดับประเทศ
เป็น ใช่ ใช่ ใช่
เออมันมันมันเรื่องมันเป็นยังไงอะพอทำไมทำไมแล้วทำไมมันถึงรวยได้ฮะ
จริงๆโดยธุรกิจเนี่ยมันรวยได้เพราะว่าผู้รับเหมาเนี่ยศัพท์ภาษาอังกฤษเนี่ยจะใกล้เคียงกับสิ่งที่เขาทำนะครับก็คือเป็น contractor contractor ก็คือเป็นผู้ติดต่อประสานงานคือตัวเขาเนี่ยเขาไม่ได้ไม่ต้องลงทุนอะไรเขาเป็นคนที่ไปจ้างคนตอกเสาเข็มมาแล้วก็มีเครดิตสองเดือนนะครับเขาก็รับเงินเจ้าของมาแล้วยังมีเวลาเหลืออีกหนึ่งเดือนด้วยที่จะไปจ่ายนะครับทุกอย่างมันเครดิตหมดเครดิตก็คือไปซื้อของมาอุปกรณ์ก็ไม่ต้องจ่ายตังค์ทันทีเขาเรียกมีเครดิตแล้วก็เขาไม่ต้องลงทุนอะไรเขาเป็นผู้ประสานงานติดต่อคนที่จะเป็นผู้รับเหมาได้เนี่ยก็ต้องมีคุณสมบัติในการติดต่อประสานงานบริหารงานอ่ะเป็นนักบริหาร
อ๋อ
นะไม่จำเป็นต้องเป็นวิศวะเป็นวิศวกรเป็นสถาปนิกมาทำรับเหมามักจะเจ๊ง
อ๋อเหมือนเหมือนพ่อใช่ไหม
นะเพราะฉะนั้น มันเป็นอ่า <laughs> ใช่
<laughs> แล้วทำไมพ่อไม่ทำไม่ไปทำรับเหมาบ้างอะทำไมหรือผู้รับเหมามันต้องมีแบบลักษณะพิเศษอะไรสักอย่างหนึ่งบางอย่าง
ลักษณะพิเศษของผู้รับเหมาก็คือของประเทศไทยนะต้องยอมให้เขาโขกสับทำผิดก็ด่าได้อะไรเงี้ยนะต้องมีความอดกลั้นมากแต่มันก็คุ้ม
อ๋อ อืม
นะเขาบอกว่าโดยหลักการแล้วเนี่ยทำโครงการร้อยล้านเนี่ยใช้เงินลงทุนแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือสิบล้านนั่นเองหรือทำบ้านล้านหนึ่งก็ใช้เงินลงทุนแค่แสนบาท
อ๋อคือมีแสนบาทแล้วก็ไปขอเครดิตเครดิตนู่นนี่นู่นนี่สร้างเสร็จแล้วได้รับเงินมาล้านหนึ่งสุดท้ายอย่างเงี้ย
แสนบาท ใช่แล้วถ้าได้กำไรสองแสนเนี่ยก็คือกำไรสองเท่าของเงินลงทุนใช่ไหม
อ๋อ มันคือกำไรร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อ่า ร้อยเปอร์เซ็นต์นะไม่ใช่เป็นเปอร์เซ็นต์ที่เราบอกว่าโครงการนี้ร้อยล้านเรากำไรกี่เปอร์เซ็นต์แต่มันจริงๆแล้วมันจากเงินลงทุนนะมันน้อยมาก
ก็เลยไม่แปลกใจว่าทำไมเคยได้ยินกันว่าเอาไม่ใช่ทุกคนนะแต่มีผู้รับเหมาหลายคนที่เขาก็เลยเหมือนว่าเพื่อให้ได้รับงานมาเออมันมีไปเลยไปเกี่ยวข้องกับการคอร์รัปชันสินบนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เนื่องจากว่ามันเป็นอาชีพที่ใครๆก็ชอบทำอยากทำใช่ไหมแล้วก็เข้ามาทำได้โดยไม่มีการต้องจดทะเบียนนะประเทศไทยเนี่ย
อ๋อเหรอ
อ่าก็มี
คือแค่เป็นจดบริษัทเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดก็ก็รับได้เลย
ก็รับรับเหมาได้เลยถึงบอกว่าเวลาคนจ้างผู้รับเหมาเนี่ยก็บอกให้ระวังนะ <laughs> ทำทำแล้วเดี๋ยวมันหนีไปอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเป็นอาชีพที่ใครๆก็สามารถเข้ามาได้ นะแล้วก็มีโอกาสรวยเร็วแต่ที่เจ๊งนี่ก็คือเนื่องจากว่ามันมีคนเข้ามาเยอะมันก็แย่งงานกัน
อ๋อ อ่าอ่าอ่าใช่ใช่ใช่
อันนี้ก็เราจะพอเห็นภาพไงว่ามันไม่ใช่อยู่ว่าฝีมือการทำงานก่อสร้างแต่อยู่ที่ฝีมือที่จะไปหางานมา
ฝีมือการเจรจา
อ่า
ต่อรอง
อ่า
ล็อบบี้
อ่าล็อบบี้
คราวนี้ที่บอกว่ารวยเร็วด้วยคนแข่งกันเยอะแล้วก็มีไม่กี่คนที่ได้รับงานแบบใหญ่ๆอลังการ
อ่า อ่า อ่า
เอ่อเงินเยอะๆอะไรไปแบบเนี้ยเขาก็ยังรวยอยู่ใช่ไหมแบบนั้น
อ่า ยิ่งรวยใหญ่เลย
แล้วเขามีวิธียังไงอะพ่อสอนเนี่ย
อันนี้เป็นจริงๆก็ไม่ใช่เคล็ดลับอะไรแต่มันก็ที่จะทำได้มันก็ยากก็คือขั้นแรกก็คือต้องไปสนิทสนมกับหน่วยราชการนะเพื่อที่จะรู้จักเพื่อที่จะได้รู้ว่าเมื่อไหร่จะทำแล้วก็ไปวางเขาเรียกว่าไปวางล็อกไว้ไม่ให้คนอื่นเข้ามาแข่งขันไง
ล็อกนี่แบบเคยได้ยินมาเหมือนกันไอ้ล็อกสเปคเนี่ยใช่ไหม
ใช่
มันคืออะไรพ่อ
ล็อกล็อกสเปคขั้นแรกคือล็อกสเปคของคุณสมบัติของผู้ที่จะมารับงานนี้ได้
แปลว่าอะไรฮะ
ก็คือเขาจะเขียนว่าคนที่จะมารับงานนี้ได้ต้องมีคุณสมบัติอะไรต่างๆเนี่ยนะก็ทั่วไปต้องมีต้องมีวิศวกรก็ก็ไปหามามีเครื่องจักรเครื่องมือก็ไปหามาแต่ล็อกนี่ก็คือว่าไปใส่คุณสมบัติของคนที่ในประเทศไทยเนี่ยมีอยู่คนเดียวนั่นเอง
มีด้วยเหรอ
มีพ่อพ่อเคยเจอเลยบอกว่าจะไปเป็นคนเข้าไปเสนองานนี้ได้นะต้องมีวิศวกรสาขาอะไรไม่รู้ยังจำไม่ได้เลยมันมันประหลาดมากเลย
ซึ่งพ่อก็เป็นวิศวกรเองยังไม่เคยได้ยิน
แต่ไม่มันมันเป็นสาขาประหลาดมากเลยซึ่งอาจจะมีจริงนะมีอาจจะมีคนไปเรียนมาสักคนหนึ่งอย่างนี้
อ๋อแต่อาจจะไม่จำเป็นกับสำหรับจริงๆสำหรับโครงการนี้
ไม่ มันไม่มันไม่จำเป็นต้องมีคนลักษณะนี้แต่อันนี้มันก็ล็อกขนาดที่ว่าเออเอองั้นผมไปไปหาคนมาเดี๋ยวบางคนก็จะไปหาคนมาใช่ไหม
อ่า
ไปจ้างมาว่าให้มาเซ็นชื่อ
อ๋อ
แต่ ล็อกขนาดที่ว่าเรายังไม่รู้เลยว่าอาชีพที่มันอยู่
<laughs>
เป็นใครอยู่ที่ไหน
เออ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 
เออเนี่ยเขาเรียกว่ามันกำจัดผู้คู่ต่อสู้เมื่อกำจัดคู่ต่อสู้ได้ไม่มีใครมาแข่ง
อ่า
ราคาก็เสนอได้ถึงขั้นสุดๆที่มีงบประมาณอยู่และสมัยนี้มันมีงบประมาณประกาศอยู่ต้องประกาศราคากลางก็เสนอขนาดที่ว่าเคยมีตัวอย่างสมัยแรกๆเนี่ยก่อนที่จะมาเปลี่ยนแปลงเรื่องกฎหมายจัดซื้อจัดจ้างใหม่เนี่ยนะบางทีโครงการเป็นล้านนะผิดกันห้าร้อยบาท
อืม อ๋อ
ชนะคนที่ชนะนี่หนึ่งล้านขาดไปห้าร้อยบาท คนที่สองก็หนึ่งล้านบาทพอดีคนที่สามหนึ่งล้านห้าร้อยบาท
อันนี้ก็คือไปไปคุยกันมาก่อนเหมือนที่เขาเรียกว่าไปหัวกันด้วยไหม
ใช่มันคราวนี้ไม่มีคู่แข่งเนี่ยมันมันเป็นไปไม่ได้ตามหลักการของราชการไงต้องมีคู่แข่ง
อ๋อถึงแม้ว่าจะกำหนดไอ้วิศวกรอาชีพแปลกที่สุดแล้วแต่ถ้าเกิดว่ามีอยู่คนเดียวเลยเขาก็จะบอกว่าเปิดประมูลไม่ได้ตามระเบียบเลยใช่ไหม
เออ ใช่ก็ต้องล้มไปอย่างน้อยต้องมีสองราย
อ่ะก็ไปหาวิศวกรที่มีสามคนในประเทศเนี่ยมาสาม บริษัทมาแข่งกัน
เออใช่
เอาอย่างนี้ก็มีคู่แข่งแล้วทำไงอ่ะเราอยากได้งานอ่ะ
ถ้าเกิดมีคู่แข่งมาคู่แข่งมาขั้นแรกก็คือว่าเกิดเขามาสู้สมัยก่อนนี่มันสมัยก่อนนี้ก็มันก็ยังล็อกสเปคไม่เป็นก็มีคู่แข่งเยอะ
อ่า
งานงานอาจจะมีห้าคนสิบคน
อ่า
ก็ต้องต้องไปหามาก็มีเส้นรู้ว่าใครที่มามาซื้อแบบไงมาซื้อแบบก็ไปหาว่าคนเนี้ยเป็นใครมาจากไหนแล้วก็ไปเชิญมากินโต๊ะจีน
อืม อ๋อ
อ่าเขาเรียกว่ากินกินหัว
อ๋อเหรออ๋อมันมาอย่างนี้เหรอ
มา มาก็มีสมัยก่อนก็รู้กันเลยต้องไปกินโต๊ะจีนที่ร้านอาหารตรงตรงวงเวียนชัยสมรภูมิ
อ๋อเขามีที่ประจำด้วยเหรอ
ความจริงมีชื่อประจำด้วยพ่อเคยเคยเขียนในบทความแล้วก็ลูกสาวของร้านนั้นเขาเขียนมา
อ๋อเดี๋ยวโดนฟ้อง
เขาเขียนมาบอกอาจารย์หนูหนูเป็นลูกสาวของร้านเนี่ยแหละนะเดี๋ยวนี้หนูเลิกแล้วหนูเนี่ยร้านนี้เขาไม่ได้มากินหัวกันอีกแล้ว
อ่า
อ่าแต่ร้านอาหารนี่เขาอาหารดีด้วยนะ
โอ้พ่อเคยไปกินนะเด็
เคยเคยเคยกินแต่ไม่ได้กินหัวกินเพราะว่าเป็นร้านมีชื่อแล้วอย่างนี้บอกชื่อเลยได้ไหม
อ๋อโอเค ได้ไหมก็ก็บอกได้เพราะว่าตอนนี้เขาบอกเขาไม่มีแล้วนี่เขาก็ดีแล้ว
ชื่อร้านพงหลีอ่ะทุกคนรู้จักคือเขาก็เรียกมากินหัวกันแล้วเขาก็บอกว่างานนี้นะครับผมเชิญมาเพราะว่างานเนี้ยผมเนี่ยได้รู้จักกับทางผู้ใหญ่ดีเขาก็จะให้ผมทำแต่คุณก็รู้ข่าวก็อยากจะมาประมูลเอางี้ก็แล้วกันถึงคุณประมูลคุณก็ไม่ได้หรอกนะ
เพราะคุณไม่รู้จักผู้ใหญ่คนนี้อ่า
ใช่คุณคุณเสนอไปไงก็ไม่ได้หรอกแต่เพื่อว่าเป็นค่าสินน้ำใจคุณก็เอาไปคนละแสนก็แล้วกัน
อ๋อ
นะขอให้คุณใส่ราคามาก็แล้วกันโดยผมจะบอกให้ว่าคุณใส่ราคาเท่าไหร่
อ๋อเข้าใจแล้วที่เมื่อกี้บอกว่ามันต่ำกว่ามันราคามันขายแค่ห้าร้อยบาทอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่มัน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 จะไปเฉียดกันแบบ <laughs> อย่างนี้ได้ยังไงนอกจากว่ามันตกลงกันมาแล้ว
โอเคงั้นสรุปก่อนตอนนี้พ่อสอนมาสองขั้นแล้วนะตอนแรกเข้ามาไปหาอาชีพที่มันแปลกๆก่อนเพื่อล็อกคุณสมบัติก่อน
อืม อ่า
อ่าให้มีแน่นอนว่ามีแค่สองสามคนในประเทศเท่านั้นแหละ
อ่า
แล้วพอรู้แล้วบริษัทไหนที่มีสองสามคนเนี้ยก็ชวนกันไปกินอาหารที่ร้านเนี้ยสักร้านหนึ่งแล้วก็บอกว่าอ่ะเดี๋ยวให้ให้เท่านี้เท่านี้แล้วเสนอราคาเท่านี้นะคุณไม่ได้งานหรอกเพราะไม่รู้จักผู้ใหญ่
อ่า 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 อ่า
เพราะฉะนั้นอย่างน้อยที่สุดแทนที่จะไม่ได้อะไรเลยก็ได้ไปหน่อยนึง
อ่า
อ่ากินข้าวฟรีแล้วแถมได้เงินติดบ้าน
ตอนหลังมันเลยมีอีกมันหลังมันเลยมีอีกอาชีพหนึ่ง
ติดมือกลับบ้าน คือ
กินหัวอย่างเดียวไม่มีบริษัทอะไรแต่จด
อ๋อก็ไปกินกัน
<laughs> บริษัทเอกมหาก่อสร้างโยธาอย่างนี้นะโอ้ชื่อใหญ่มาก
อ่า
แต่จริงๆไปประมูลทุกแห่งอะไปซื้อแบบทุกแห่ง
อ๋อแล้วก็เก็บเลยแสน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 
แล้วเก็บแสนเออเออก็ไม่เลวนะ
เฮ้ย work
เออ
รวยกับวิศวกรที่ปรึกษาเยอะเลยพ่อ
เออใช่ถ้า
<laughs> For your information พ่อผมเป็นวิศวกรที่ปรึกษา
เรื่องที่ปรึกษาคือไปคุมงานพวกผู้รับเหมาพวกนี้อีกทีหนึ่ง
<laughs> โอเค
ให้ทำตามสเปคที่เขาล็อกมาแล้วไงอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็อึดอัดทำอะไรไม่ได้ใช่ไหม
คือดัดทำอะไรไม่ได้
อ่ะโอเคเมื่อกี้ล็อกคุณสมบัติแล้วหัวแล้วแล้วมันมีโอกาสหลุดไปไหมเราเราทำอะไรเพื่อเอาให้ชัวร์ๆได้อีกไหมหรือหาเงินเพิ่มได้อีกไหม
หาเงินเพิ่มก็ก็พอเราล็อกได้หมดแล้วเนี่ยเราจะตั้งราคาเท่าไหร่ก็ได้ในราคากลางเราก็ต้องต้องไปคุยกับหน่วยงานว่าราคากลางแบบเนี้ยเอ่อคุณก็ต้องพยายามทำราคากลางให้สูงที่สุดนะ
อ่า
อ่าโดยโดยถ้าคนก็ถามว่าทำไมโครงการนี้มันแพงกว่าราคามาตรฐานก็บอกว่ามันมีงานศิลปะ
โอ้
เช่นกินรี
อุ้ยคุ้นคุ้น
เออเช่นรูปปั้น sculpture กินรีนะเพราะฉะนั้นมันจะมาตีราคาเป็นเป็นค่าปูนค่าสีไม่ได้มันเป็นงานศิลปะ
อ่า ไม่ได้มันศิลปะหรือนวัตกรรม
นวัตกรรมหรือเออนวัตกรรมด้วยคือนอกจากศิลปะแล้วมีนวัตกรรมเทคโนโลยีเช่นไม่ใช่กินรีธรรมดากินรีนี่มีแสงโซลาร์เซลล์ด้วย
โอ้โหสุดยอด
โอ้ มันก็ ก็ก็อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอันที่อันที่องค์การต่อต้านคอร์รัปชันเราส่งผู้สังเกตการไปดูการไปสังเกตการอะไรเงี้ยนะแล้วก็โครงการที่คุมราคากลางการประมูลยากที่สุดคือโครงการที่ว่าไฮเทคมากๆเป็นดาวเทียมอะไรเงี้ย
ฮะ อ่าอ่าใช่เพราะอันนั้นคือจะใส่อะไรไปคนทั่วไปพอต่อให้เปิดอ่านก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอยู่ดี
อืม ก็ไม่รู้ไม่รู้
อ่า
ยากที่สุด
โอเคเพราะฉะนั้นเมื่อกี้เหมือนกึ่งๆว่ามันก็คือเหมือนพอล็อกคุณสมบัติเสร็จแล้วไปหัวแล้วไล่ล็อกสเปคอันต่อมานี่คือล็อกสเปคสินค้ากับประเภทสินค้าด้วยว่าต้องเป็นแบบกินรีมีสีทองอร่ามเหลืองอะไรออกมาซึ่งมันหาได้จากบริษัทบริษัทเดียวเท่านั้นแล้วก็ไปรับเงินมาจากผู้รับเหมาหรือคนขายของซัพพลายเออร์เจ้านั้นที่ขายได้อย่างเดียวอันนี้ก็ไปล็อกสเปคสินค้าผลิตภัณฑ์งานก่อสร้างต่ออีกชั้นหนึ่งใช่ไหม
อ่าอ่าฮะ อ่า อ่า ใช่ ใช่เพราะว่าสินค้าของงานก่อสร้างเนี่ยมันก็มีคอมมิชชั่นอีกห้าเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วคนที่คนที่ซื้อใช้
ฮะ
แล้วก็ราคาที่อยู่ในแคตตาล็อกเนี่ยกับราคาที่ซื้อแบบผู้รับเหมาเนี่ยมันอาจจะแตกต่างกันตั้ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเวลาที่ราคากลางราชการนี่ก็คือเปิดรายการราคาซึ่งเป็นราคาเขาเรียกว่าเป็น price list
ฮะ
แต่เวลาซื้อจริงๆมันจะมีส่วนลดอีก
ฮะ
และในส่วนลดนั้นนะ ก็เป็นที่รู้กันเวลาใครกำหนดล็อกใครกำหนดว่าต้องใช้สินค้านี้นะ
อืม
ก็จะได้อีก สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าโหดๆหน่อยก็อาจจะมีสินค้าประเภท interior นี่อาจจะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบได้เลยเหรอ
ร้านขายผ้าม่านเนี่ยถึงถึงรวยมากเลย เพราะว่าผ้าม่านเนี่ยมันคือการกำหนดเนี่ยกำหนดสีกำหนดลวดลายเนี่ยนะมันมีที่ที่ขายอยู่แห่งเดียว
อ๋อ อ๋อผมอยากได้แบบเอ่อลายฉลุมีร้อยองศาอะไรพิเศษอะไรเงี้ยก็ระบุเข้าไปในสเปคตรงเนี้ยว่าอยากได้บ้านแบบนี้ก็มีไอ้ที่นี่เท่านั้นทำได้
อ่า อ่าอ่า
<laughs> เออเจ๋งเนี่ยนี่มันไม่ใช่แค่ผู้รับเหมาอย่างเดียวนะที่พ่อแนะนำด้วยนะว่ามันมีซัพพลายเออร์ก็ก็รวยได้ด้วยนะถ้าเกิดเข้าช่องทางถูกแบบเนี้ย
ใช่ ว่างถ้าวางถ้าวางสเปคเก่งเพราะฉะนั้นบริษัทค้าวัสดุโดยเฉพาะยิ่งพวกงาน interior เนี่ยคือบางอย่างเนี่ยที่เราบอกล็อกสเปคเนี่ยนะบางทีคนที่เขาออกแบบเนี่ยเขาอยากได้อย่างนี้จริงๆ
ครับ
เขาอยากได้พรมแบบนี้จริงๆนะไม่ใช่ว่าเขาอยากได้เงิน
อืมอืม
ค่าคอมมิชชั่นซึ่งเราก็ลำบากที่จะบางทีจะวินิจฉัยว่าเขาเขาสเปคว่าจะใช้อันนี้ด้วยความที่เขาเป็นนักออกแบบก็ต้องรู้ว่าของอันนี้กับอันนี้มันจะเข้ากัน
อืม
สมมติว่าเราเอาเอาพรมถูกสุดเนี้ย
อืมอืมอืม
นะ มันมาใส่ในบ้านบ้านราคาหลายล้านเอาพรมแทนที่จะใช้พรมที่มันจะเข้ากันมันก็อาจจะทำให้เสื่อมคุณค่าได้
อืม ความหมาย
งั้นอันนี้ลำบาก
ความหมายคือมันอาจจะต้องใช้คนที่มีเป็นผู้เชี่ยวชาญเป็นสถาปัตย์เป็นศิลปินช่วยดูด้วยก็เลยมาถึงสิ่งที่พ่อย้ำแย้มมาตอนแรกเมื่อกี้บอกว่าที่ไปดูส่งองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันเขาส่งคนไปดู
อ่า อืม อืม
มันคือโครงการข้อตกลงคุณธรรมหรือ Integrity Pact
ใช่ครับ
อันเนี้ยอันเนี้ยเคยไปอ่านดูด้วยแล้วเคยไปช่วยดูเขาเขียนว่าตลอดห้าปีที่ผ่านมาหลายโครงการที่เขาส่ง
อืม อืม
ไอ โอ ไอ โอ ที่แปลว่า Independent Observer นะ
อ่าไม่ใช่ไอโอ
ฮะผู้สังเกตอิสระ
นะ
ส่งไปช่วยดูในโครงการที่เข้าไปดูเข้าไปดูต่างๆในห้าปีที่ผ่านมาประหยัดงบประมาณไปได้ของชาติไปได้เป็นแสนล้านเลยมันมาจากไอ้ประหยัดก็คือเมื่อกี้ที่พ่อบอกว่ามันมีราคากลางที่เขาต้องประกาศออกมา
อ่า
แต่ปกติที่ถ้าไม่หัวกันได้เนี่ยมันก็จะต่างกันแบบห้าร้อยบาทจากล้านหนึ่งอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
อันนี้คือลดไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของแต่ละโครงการเลย
อืมอืม
แล้วรวมหลายๆโครงการเนี่ยไอ้ที่ส่วนต่าง สามสิบ สามสิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเรื่อยเนี่ยมันรวมกันเป็นแสนล้านแบบนี้มันสุดยอดเลยมันทำไปได้หมดเลยได้ไหมพ่อ
ถ้าล็อกสเปคได้เนี่ยมันก็คือสบายหมูหมู
เพราะฉะนั้นถ้าส่งไอ้ Independent Observer ไปก่อนก็จะบอกเอ้ยอันนี้มันมันมีเหมือนจะล็อกสเปคตั้งแต่การเขียนสัญญาเขียน
ใช่
ที โอ อาร์ มาเพราะฉะนั้นก็จะได้ไม่ล็อกสเปคตั้งแต่ตอนนั้น
ใช่ก็ต้องต้องถามว่าแล้วของแบบนี้มันมีคนผลิตได้กี่รายซึ่งเขาต้องบอกมีหลายรายมีหลายรายแล้วก็บอกเอองั้นก็ต้องเขียนชื่อไปนะหลายรายพวกนั้นก็จะมีขั้นสุดยอดไปอีกจะซื้อรถยนต์เขาอยากได้รถสำหรับผู้บริหารที่จริงเขาอยากได้รถเบนซ์นั่นแหละแต่เขาก็เขียนสเปคอะไรไปมีสี่ล้อวิ่งได้ความเร็วอะไรทั้งหลังใส่นะแล้วก็เขาเขาบอกให้ใส่มาสามสามยี่ห้อเขาก็ใส่มาเบนซ์โรลส์รอยลัมโบกินี่
<laughs>
อันอันนี้มันมันไม่เห็นชัดแบบนี้นะ
อ่า
นะ
อ่า
<laughs> ตกลงเบนซ์ถูกสุด <laughs> เออถูกโอ้ยถูกอะเยอะเลย
โอ้ดีจังเลยรถเบนซ์ถูก เอาไปเปรียบเทียบโรลส์รอย
เออ
เราเข้าใจแล้ว
อ่า
เพราะฉะนั้นถ้าก็เลยกลับมาสู่ว่าถ้ามีผู้สังเกตการณ์อิสระเข้าไปช่วยดูตั้งแต่ต้นผู้สังเกตการณ์อิสระก็คือเป็นคนที่มีความรู้ในประเด็นเฉพาะเรื่องอย่างพ่อเองก็เป็น
อืม อืม
สำหรับการก่อสร้างอาคารตึกสนามบิน
อืม อ่า
อะไรต่าง
ใช่ใช่ถ้าคนถ้าคนในวงการด้วยกันก็จะรู้คราวนี้สุดยอดของการฮั้วรุ่นหลังๆเนี่ยไม่ต้องกิน
ๆโอ้ยมีอีก คือ
มีผู้ทรงอิทธิพลมาเลยมารับเป็นบริษัทรับจัดฮั้วเขาวิ่งทั่วราชอาณาจักรแล้วก็เนื่องจากเขาเป็นมาเฟียเนี่ยเขาก็ไปถึงไหนโครงการของจังหวัดนี้ใช่ไหมเขาให้มากินกับผมนะเข้ามาประชุมอาจจะไม่ต้องเลี้ยงเลยอะ
อืม ฮะ
มาประชุมด้วยงานนี้ผมขอนะ
เอาได้เลยอย่างนี้
อ่าแต่คุณคุณต้องส่งคุณคุณก็ต้องส่งซองด้วยส่งซองด้วยแล้วมีลายเป็นนัก contractor หญิงนี่เรื่องจริงเลยนะหนูไม่รู้แล้วค่ะหนูก็ต้องส่งส่งให้เขาตลอดส่งมีงานจังหวัดนี้หนูก็ส่งอยู่เรื่อยแหละจะให้หนูมาฮั้วอะไรไม่ ไม่รู้จักผลยังไงรู้ไหม
อืม ยังไงฮะ
ถูกยิงตาย
เฮ้ย
นี่เรื่องจริงนะ <laughs> แล้วก็ข่าวก็ลือไปว่าถ้าคนนี้เป็นคนจัดฮั้วนะ
อ่า
จะเอาเงินหรือจะเอากระสุน
อ๋อนี่มันคือนี่มันน่ากลัวมากคือไปร่วมกันแล้วแล้วถ้าเกิดเราอยากอยากจะเป็นคนดีขึ้นไปสักคนหรือทำเป็นไม่รู้อยากจะไปแตะทำให้หัวเขาแตกเนี่ย
อ่า อ่า อ่า
นอกจากจะไม่ได้เงินแล้วได้ได้ลูกตะกั่วด้วย
อ่าแล้วก็มีญี่ปุ่นอยู่รายหนึ่งบริษัทใหญ่นะ
อ่า
ไม่ยอม
แล้ว
บอกไม่ได้ญี่ปุ่นมีความซื่อสัตย์
อ่าอ่า
เจ้าฮั้วไม่ได้โดนกระทืบเลยเกือบตายแต่ไม่ตายนะคราวนี้ที่มันดังเพราะว่าญี่ปุ่นมันไม่ยอมไงคนมันมาโดนกระทืบอ่ะอันนี้โดยโดยอีกรายหนึ่งนะ
อ่าอีกละอ่า
เออเพราะรายรายที่พ่อเล่าเนี่ยมันยิงเลยอ่ะ
อ๋อมันไล่ระดับลงมา
เออ
สรุปแล้วไม่รู้คุ้มหรือเปล่านะ
<laughs>
<laughs> รวยรวยที่สุดแต่ทำไปทำมาโดนยิงตายไม่โดนยิงตายก็โดนกระทืบ ก็อย่างน้อยมีความหวังอ่ะเมื่อกี้ที่พ่อก็แย้มมาหน่อยว่ามันก็มีความหวังที่องค์กรต่อต้านคอร์รัปชันก็ส่ง Independent Observer
อ่า
เข้าไปช่วยตรวจสอบตั้งแต่ต้นเพื่อป้องกันไม่ให้มันล็อกเอ่อคุณสมบัติไม่ให้ไปล็อกสเปค
อืม อืม
ไม่ให้เกิดโอกาสแก่การฮั้วได้ง่ายเพราะฉะนั้นถ้ามันโอกาสต่อการฮั้วยากขึ้นแล้วเนี่ยการจะโดนยิงการโดนกระทืบเนี่ยมันก็จะลดโอกาสลงมาก็จะไปตัดไฟแต่ต้นลม
อืม ใช่ ใช่แล้วถ้ามันต่อสู้อย่างยุติธรรมนี่นะ
ฮะ
คนที่มีวิชามีความเก่งก็มีโอกาสเกิดได้ถ้าโดยวิธีการแบบฮั้วหรืออิทธิพลนะมาบีบบังคับไม่ให้มีการแข่งขันเนี่ยทุกคนก็ไม่ต้องมีคนก่อสร้างเก่งไม่ต้องมีเทคโนโลยีแล้วเรื่องเหล่านี้มันเกิดขึ้นจริงที่พ่อไปเป็นผู้สังเกตการณ์เนี่ยโครงการถนนนะสองพันล้านเนี่ยนะ
อืม
คนที่ประมูลได้นี่เป็นเด็กหนุ่มเลย
อืม
จบอุเทนแล้วก็มาต่อปริญญาตรีนะนะแล้วก็พ่อเป็นผู้รับเหมาแบบโบราณ
ฮะ อืม
ลูกก็มาทำคนนี้ก็ใช้เทคโนโลยีใช้ความรู้บริหารจัดการประมูล สองพัน ล้านประหยัดรัฐประหยัดไปได้สองร้อยล้าน
โอ้
ทำเสร็จก่อนเวลาอีก
โห
แล้วทุกคนชื่นชมไม่มีปัญหาก่อสร้างอะไรเลยพ่อก็แสดงความยินดีครับว่าเขานี่เราต้องการคนแบบนี้แต่คนแบบนี้เกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มีการแข่งขันอย่างยุติธรรม
เออ โอเคเห็นด้วยเลยเพราะฉะนั้น
เออ
นอกจากจะประหยัดงบประมาณให้ชาติเอาไปสร้างโรงเรียนสร้างโรงพยาบาลซื้อวัคซีนเพิ่มแล้วเนี่ยยังเป็นการเพิ่มศักยภาพการแข่งขันของคนในประเทศเป็นการพัฒนาบุคลากรและบริษัทของประเทศทำให้ประเทศไทยก้าวหน้าได้ในอนาคต
อืม ใช่แล้วก็คนรุ่นใหม่จะมีหวัง
อา
ในชีวิต่ที่ดี
โอเค รู้สึกตอนต้นมารู้สึกอยากรวยตอนนี้อยากเป็นคนดีแล้ว
คนดีก็รวยได้ถ้า
คนดีก็รวยได้อ่าโอเคโอเค
ถ้ามีองค์กรอย่างองค์การต่อต้านคอร์รัปชันเนี่ยเออมา
โอ้ขายสวยจังพ่อโอเค ก่อนจะจบสักนิดนึงเมื่อกี้บอกว่าองค์การ Integrity Pact ไปข้อข้อตกลงคุณธรรมเนี่ยดีมันมี step หนึ่งขายของบ้างอ่าโครงการใกล้เคียงกันอีกกับ Integrity Pact เมื่อกี้ชื่อโครงการ คอส หรือ Construction Sector Transparency ซี โอ เอส ที นะครับตอนนี้เนี่ยสร้างเว็บไซต์ขึ้นมาโครงการนี้หลักการก็คือเพิ่มความโปร่งใสให้โครงการจัดซื้อจัดจ้างด้านการก่อสร้างภาครัฐโดยบอกไปเลยว่าชุดข้อมูลสี่สิบ
อ่า
สี่สิบชุดข้อมูลที่แต่ละโครงการต้องเปิดคืออะไรบ้างถ้าเปิดมาเนี่ยหน่วยงานที่ตรวจสอบก็จะตรวจสอบได้ง่ายขึ้นประชาชนก็จะตรวจสอบได้ง่ายขึ้นเห็นว่ามันมีโอกาสการฮั้วการล็อกสเปคล็อกคุณสมบัติยังไงตั้งแต่เริ่มต้นเลยเอ่อตอนนี้นี่โครงการ
อืม
คอส ประเทศไทยเนี่ยได้สร้างเว็บไซต์ขึ้นมาชื่อ Build Better Lives by Cost นะหรือเข้าไปดูได้ที่
อืม
ดับเบิลยู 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 ดอท คอสไทยแลนด์ ดอท โอ อาร์ จี ถ้าท่านลองเข้าไปเล่นดูนะครับสนุกมากเลยมันจะไปคลิกดูได้เลยว่าท่านอยู่พื้นที่ไหนกดคลิกปุ๊บมันจะบอกว่ารัศมีรอบยี่สิบกิโลเมตรมีโครงการภาครัฐอะไรบ้างพอคลิกไปดูก็จะบอกได้ด้วยโครงการรัฐนี่โครงการอะไร
อืม
ราคาเท่าไหร่ใครเป็นคนชนะ
อืม อืม
ประมูลใครเป็นคนก่อสร้างอยู่มันควรจะเสร็จตั้งแต่เมื่อไหร่ตอนนี้ไปถึงไหนแล้ว
อืม
เออก็อย่างน้อยที่สุดทำให้ท่านได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นถ้ามันมีความผิดปกติอะไรก็จะได้ร้องเรียนไปถูกต้องโดยเป็นข้อมูลที่เป็นข้อมูลทางราชการข้อมูลที่ถูกต้องด้วยเพราะฉะนั้นก็จะเป็นการสร้างความปลอดภัยให้คนร้องเรียนหน่อยนึงเพราะไม่ใช่ว่าไปเอามาจากไหนก็ไม่รู้เดี๋ยวก็โดนบอกว่าเออคุณหลอกลวงหรือเปล่านะฮะเพราะฉะนั้นก็เชิญชวนไปลองเล่นกันนะครับคิดว่าน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างความโปร่งใสลดการล็อกคุณสมบัติล็อกลดการล็อกสเปคลดการฮั้วลดลูกตะกั่วและลดการโดนกระทืบลงได้เยอะมาก
อืม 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 ใช่ต้องให้ประชาชนคนในท้องถิ่นน่ะช่วยดูแลรอบๆบ้านตัวเอง
อ่าเหมือนเสาไฟฟ้ากินรีไงฮะ
ใช่ตอนนี้กดคงเห็นใครเห็นเสาไฟฟ้ากินรีก็กดปุ่มเลยตรงตอนอยู่ตรงเนี้ยไอ้ตรงนี้มันใครได้ประมูลไป
เข้าไปว่ากัน
ปรากฏว่ากดไปที่ไหนก็ได้รายเดียว <laughs> ทำตลอด
ครับก็เรื่องราวในวันนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับแต่ความสนุกสนานของการโกงการต้านโกงและความรู้เครื่องมือใหม่ๆยังมีต่อไปอยู่เรื่อยๆแล้วพบกับเราผมต่อพัฒน์
ผมต่อตระกูล
ในตอนหน้าของเก๋าเล่าโกงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เก๋าเล่าโกงพอดแคสต์ สนับสนุนโดย กองทุนป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ สำนักงาน ปปช.